โอ้ยน้อ หนูลองเบากันนะ โอ้ย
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 น้อ ผมก็ไปบอก
โอ้ยน้อ
นั่นแหละ เอาไป
โอ้ยน้อ ลาเอาเสียงหวานดอกมาวอน
ดอกมาอ่อนลูกว่ามันมาว่อน มาอ่อน
ดอกอ่อน
อ่อนอ่ออ่างเด้ออ่อน
วอน
วอน
แฟนแฟนทางน้องพี่ เด้อน้อง ฝากหมอลำผู้นี้ เชียร์ให้กองดอกโดงไกล ที่ติพร ขอฝากไว้น้อฝากไว้ ให้น้องเด่นน้องเป็นดาว ฝากผู้สาวหมอลำให้ซอยจำแน่เด้อทัน ให้ซอยเชียร์โอ้ย แน่เด้อทานแน่เด้อทาน
ให้ซอยเชียว แน่เด้อท่าน
แน่เด้อทานแน่เด้อทาน ส่งบุญน้ำอยู่น้ำสู้สมทรงให้หนูดังปุกโกว่ามีมือล้วนล่าฝากแม่ป้าน้องเพียลืมหลงสีดำลงสิงลำตอบแทนพระคุณทานฝากผลงานลำสิ่งยงพัฒนา จากผู้สาวบ้านป่าเข้ามาอยู่ในสีแสงมือจับไม้ในแค่ไหนกับการแสดงหัวใจหนูนี้ยังแก่งคอยเป็นแรงผลักดันเรื่อยไป ใจทดสู่สินี้ไม่คู่คอยสู้สมสงว่าลืมลงดอกขาดพระคุณหันแม่นจำอ้อเลิศลำดำเบ น้ำแย่งการแสดงยังมีคายลวนมาทางอื่นเชิญเดินทานย่ำใดมีงานฝากน้องไว้ก่อนเชิญเดินทานย่ำใดมีงานฝากน้องไว้ก่อนที่พาพ่อรับใส่ไก่แก่บ่เก่งงานสู่บ่ยานงานเพิ่นได้ไปหาหลอยสักท่าวำใจของหนูในวันนี้มอบสีวีเสียงดนตรีกล่อมไปทั่วแดนฝากเสียงแคนเสียงกลองให้กองโลกามือจับไม้ในแค่
จากผู้สาวคนนี้ จากผู้สาวคนนี้ จากผู้สาวคนนี้ที่พรสายรักวอนมา
ลักวอนมาสิบนิ้วหนูเขา
เอาไหมเอาไหมเอาไหม จาก
จากผู้สาวคนนี้ ที่สาวคนนี้ที่พอสายลักวอนมาสิบนิ้วหนูขอวันทากราบก้มกราบ
ผู้สาวคนนี้ นิ้วขอวันทาก้มกราบขมา ก้มกราบขมา
ขมา
ก้มกราบขมา
ก้มกราบขมาสถาทั่วแดน โอ้ยได้แฟนได้แฟนแสนปะปื้มบ่ไรลืมคุณทันแสนปะปื้มบ่ไรลืมคุณทันเสียงเมื่อวานผ่านคืนคืนนี้มนกันสนุกมันมันมวนกันนาน
สนุกมันมันหน้าหานมือนี้
สนุกมันมันนานมือนี้
อยู่ดี
อยู่ดี กินดี มีเงินล้าน
ยังบ่ทันได้ซีนเด้นิดนึง โอเค โซเฟียต่อ ก่อนไม่แม่นบ่ลูกเอาลองเบิ่งลองเบิ่งนี่สามฉานะ ขอวอนขอไหว้แม่นบ่ เด็กในวันนี้นะคะพี่น้องขานะคะสามารถ เป็นศิลปินสามารถเป็นดาวรุ่งได้นะคะในวันหน้า ซอยเสียสนับสนุนเด้อค่ะเด้อ ขอวอนขอว่า
ขอไหว้ ขอนำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกหน ขอจงบันดล
ขอจงบันดลอย่าสับสนทั้งกาย
มันดล อย่าสับสน ทางกายและใจ ลูกได้มาลำจงนำสถิตคุ้มครอง จอมไตทั้งพ้องคุ้มครองภัย
<laughs> เดี๋ยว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 อย่าฟ้าว จอมไตรทั้งพ้องคุ้มครองให้ผ่านไหว้วอน ทั่วทุกโลกา สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาหนูต้องฟังจังหวะด้วยแม่สิตบมือใส่ให้หนูลองใส่เด้อ
ขอวอนขอไหว้ขอนำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกคน ขอจง จงบันดล อย่าสับสนทั้งกายและใจ
แน่แน่แน่ลูกได้มาละ
มาลำจงนำสถิตคุ้มครอง จอมไตทั้งพ้องคุ้มครอง
เดี๋ยวเดี๋ยวจอมไตรทั้งพ้อง จอมไตรทั้งพ้อง
จอมไตทั้งพ้อง
จอมไตร เออ
คุ้มครองภัยผ่าน ว่าให้วอนทั่วทุกโลก
เอาไหม มันเป็นจังหวะอังสีโลกฟังแม่ล่ำเด้อมันสิเป็นทำนองแบบนี้ ขอบอนขอไหว ขอนำไทยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกคน ขอจงบันดลอย่าสับสนทั้งกายและใจ ลูกได้มาลำจงนำสถิตคุ้มครอง จอมไตรทั้งพ้องคุ้มครองภัยผ่านไหว้วอนทั่วทุกโลกา สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพามันสิเป็น ทำนองนี้เดี๋ยวแม่สิให้ ไก่ นะไปฟัง ไก่ไปฟังเบิง ตอนนั้นมันเป็นไก่แบบไก่สดๆเนาะนอนบ่มีดนตรีเดี๋ยวจะให้ไก่แบบว่าไปฟังแบบอยู่ ใน YouTube นี่แหละมันเป็นมีดนตรีนำนะลูกรู้จังถึงที่ฮู้ว่ามันเป็นทำนองนี้ ทำนองนี้มันต้องถ่าจังหวะในนิดนึง ถ่าจังหวะนิดนึง เนาะ เดี๋ยวให้ไปฟังก่อนนะคะทำความเข้าใจก่อน อันแม่บอกว่าจังใดก็ให้จำ แม่บอกว่าให้ใส่เสียงให้มันสุดๆเห็นบ่โอ้ยเนาะก็ให้มันสุดลูกให้มันสุด ทันโอ้ยเนาะมันบ่สุดมันก็บ่ม่วน คำว่าสุดคือเราต้องเปล่งเสียงออกให้มัน ฮอดเพดานฮอดอันนี้ของมัน ฮอดโน้ตของมันนะลูก ให้มันบ่ฮอดมันก็บ่ม่วน แล้วก็บางคำหนูไปฟังดีๆเองก็โอ้ยเนาะละเอาเสียงหวานดอกมาอ่อนเด้อลูกเด้อบ่แม่นบอกมาว่อนเด้ ดอกมาอ่อน วอน วอนแฟนแฟนทั้งน้องพี่เด้นอ ฝากหมอลำผู้นี้เชียร์ให้ก้องดอกดงไกล นิติพร เอาก็เสียงขึ้นให้มันสุดเวลาเกินน่ะลูก เวลาเกินเนี่ยล่ะ เป่งออกมาเลยให้มันสุดเลยขอฝากไว้นอ ฝากไว้ ให้น้องเด่นนอเป็นดาว ฝากผู้สาวหมอลำให้ซอยจำแน่เด้อท่าน ให้ซอยเชียร์โอ้ โอ้ยแน่เด้อท่านแน่เด้อท่าน นะ ค่อยๆเว้าไป เฮ็ดเสียงให้มันสุด เฮาบ่มีลูกคอเฮาก็ว่าแต่เฮาเปล่งเสียงให้มันสุดนะลูกโอเคบ่ แล้วก็ โซเฟียก็ไปฟังนะคะเดี๋ยวแม่สิเอาไก่ให้ฟังหนูลองไปเบิ่งทำนองฟังทำนองมันเบิ่ง มันสิเป็นจังหวะยก เป็นจังหวะแบบว่าท่าจังหวะแหน่จักหน่อยอันนี้หนูมีแต่ยำขอวันขอบ่ายขอนำไทยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีคนบ่ฟังเลยว่าดนตรีไปจังได้ตอนนี้ <laughs> ยำไปอย่างเดียวขอจงบันดลอยากสับสนทั้งกายและใจไปเลยนะมันบ่มีคำว่าทำนองลูกบางครั้งเราต้องมีทำนองในการรำ เนาะ โอเคค่ะฝากเป็นการบ้านนะคะแล้วก็ไปฝึกนะลูกเด้อ ไปฝึกให้มันเก่งนะคะให้มัน พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะจะได้มาแสดงให้พี่น้องเราได้ดูกันนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องโซเฟียกับน้องอันดานะเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ